5 นิสัยที่คนสำเร็จนะครับ ทำทุกวันแต่คนทั่วไปมองข้าม ความสำเร็จนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของโชคหรือพรสวรรค์ แต่มันคือผลรวมของสิ่งเล็กๆนะครับที่ทำซ้ำในทุกวัน และนี่คือ 5 นิสัยที่คนสำเร็จใช้สร้างชีวิตนะครับที่เขาต้องการ ข้อที่1นะครับตื่นเช้าและให้เวลากับตัวเองก่อนโลกจะเริ่มหมุน ทำไมมันถึงสำคัญ คนสำเร็จตื่นเช้ากว่าเฉลี่ย 1-2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อจัดการชีวิตก่อนที่โลกภายนอกจะวุ่นวาย เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าเวลาเงียบๆในตอนเช้าคือช่วงเวลาที่จิตใจนิ่งและชัดเจนที่สุด พวกเขาจะออกกำลังกายเบาๆเพื่อกระตุ้นสมอง จดบทความหรือว่าความรู้สึกที่เขาอยากจะขอบคุณในแต่ละวัน เขาจะอ่านหนังสือ 10-20 หน้า นั่งฟังพอดแคสต์พัฒนาแนวคิด ตัวอย่าง ทิมคุก CEO ของ Apple ตื่นตี 4และใช้เวลาส่วนตัวอ่านอีเมล เล่นฟิตเนสและโฟกัสเป้าหมายของวัน ข้อที่2นะครับ เรียนรู้ทุกวัน ไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหน โลกเปลี่ยนเร็ว คนที่หยุดเรียนรู้เท่ากับถอยหลัง คนสำเร็จ จะมี growth mindset พวกเขาจะเชื่อว่าเขาสามารถดีขึ้นได้ตลอด เขาอาจจะอ่านหนังสือวันละบท เรียนคอร์สออนไลน์วันละ 10-15 นาที ฟังพอดแคสต์ audiobook ขณะเดินทาง ตัวอย่างอีลอน มัสก์นะครับ อ่านหนังสือตั้งแต่เด็กวันละหลายชั่วโมง เขาเรียนรู้วิธีสร้างจรวดจากหนังสือ ก่อนที่เขาจะเริ่ม SpaceX ด้วยซ้ำ ข้อที่ 3 จดบันทึก หรือวางแผนทุกวัน คนสำเร็จไม่ปล่อยให้โชคหรืออารมณ์นะครับกำหนดทิศทางชีวิต การเขียนช่วยให้สมองชัดเจน และสร้างวินัยในการลงมือทำ เขาจะเขียนเป้าหมายรายวันว่าวันนี้เขาจะทำอะไร วันนี้จะทำอะไรให้ใกล้เป้าหมายเข้าไป 1% ทุกวัน เขาจะเขียนสะท้อนความรู้สึกว่าอะไร work ไม่ work จดไอเดียธุรกิจหรือแนวคิดใหม่ๆ ตัวอย่างนะครับริชาร์ด แบรนสันผู้ก่อตั้ง Virgin Group เขาจะพกสมุดจดเล่มเล็กๆติดตัวเสมอ เพราะว่าเขาเชื่อว่าความคิดที่ดีอาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ และไม่ควรพลาดที่จะจดมันไว้ ข้อที่ 4 พูดกับตัวเองในทางบวก เสียงในหัวของเรา คือแรงผลักดันที่ทรงพลังที่สุดในชีวิต ถ้าคุณพูดกับตัวเองว่าฉันไม่เก่ง สมองจะทำให้คุณเชื่อแบบนั้น แต่ถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าฉันจะพัฒนาได้ คุณจะเริ่มหาวิธี พวกเขาจะใช้คำพูดเชิงบวกกับตัวเองเสมอ เช่น ฉันกำลังดีขึ้นทุกวัน ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ จับตัวเองเมื่อเริ่มคิดลบ แล้วเปลี่ยนวิธีพูดในใจ ตัวอย่างมูฮัมหมัดอาลี เขามักจะพูดกับตัวเองเสมอว่าฉันยิ่งใหญ่ที่สุด เขาจะพูดก่อนที่เขาจะทำอะไร แล้วเขาก็จะสำเร็จทุกครั้ง ข้อที่ 5 ให้มากกว่าที่ได้รับ คนสำเร็จรู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเอง ไม่ใช่เรื่องของฉัน แต่มันคือการสร้างคุณค่าให้คนอื่นด้วย การช่วยเหลือนะครับคือการลงทุนระยะยาว สร้างเครือข่าย ความสัมพันธ์ และความเคารพ พวกเขาจะแชร์ความรู้ที่มีให้กับคนอื่นเสมอ ช่วยคนที่เริ่มต้นนะครับตามความฝันโดยไม่หวังผล สร้างสิ่งดีๆให้สังคม เช่น ลงทุนในการศึกษาสนับสนุนคนรุ่นใหม่ ตัวอย่างนะครับโอปราห์วินฟรีนะครับ เขาจะใช้ชีวิตเพื่อแบ่งปันเรื่องราวแรงบันดาลใจกับคนอื่นเสมอ แล้วเธอก็จะกล่าวว่า ยิ่งคุณได้มากเท่าไหร่นะครับ คุณก็จะยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้น นิสัยเล็กๆ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ มันคือนิสัยที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ ลองเริ่มทีละข้อฝึกให้ได้วันละนิด แล้วคุณจะกลายเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ แล้วพบกันใหม่กับผมสุนทร ประสุถิ่นนะครับ ใน WINNER STORY สวัสดีครับ